เล่าเรื่องความเป็นแม่ค้าของป้านานะคะ อันนี้เราหลังจากเราปลูกต้นไม้นะคะ อันนี้คือต้นหม่อนนะคะ ต้นหม่อน ที่เราจะเอาไปขายนะคะ เราปลูกลงในกระถาง 8 นิ้วนะคะ อันนี้ก็นอกจากกระถางนะคะ แล้วก็ดินนะคะ เวลาเราปลูก อันนี้กระถางที่เราปลูกจริงนะคะ เมื่อเขางามนะคะ เมื่อเขางาม อันนี้เขางาม แต่ว่าเดิมเราเพาะหม่อนเนี่ยเราเพาะกระถางหนึ่งประมาณ 8 ยอด 9 ยอดนะคะ แต่ว่าเขาไม่ติดนะคะ อันนี้ป้านาก็รวมจากที่ 2 กระถางกระถางละต้นมาเป็นกระถางเดียว 2 ต้นนะคะ เพราะจะได้ประหยัดต้นทุนนะคะ เพราะว่ากระถางอันนี้กระถาง 8 นิ้วใบหนึ่งก็ 5 บาทแล้วนะคะ แล้วเรามาไม่รวมดินอีกนะคะ ก่อนจะไปจำหน่ายไปฝากขายเนี่ยนะคะ ป้านาก็จะเอาหนังสือพิมพ์นะคะรองที่ก้นกระถางรองที่ก้นกระถางนะคะ แล้วก็ผูก ถุงให้เรียบร้อยนะคะ ติดสติกเกอร์นะคะ ติดสติกเกอร์ที่เขากำหนดให้นะคะ ในสติกเกอร์เราก็ต้องเขียนว่าเราจะขายต้นนี้มันชื่อต้นอะไร แล้วมันต้นละกี่บาทนะคะ แล้วก็เบอร์โทรของเรานะคะ เบอร์โทรของเรานะคะ เราก็ต้องแจ้งเบอร์โทรไปด้วยนะคะ อันนี้เราก็ป้านาก็จะขายต้นหม่อน 20 บาทนะคะ ถูกมาก ถูกไหมคะเพื่อนๆนะคะ แล้วข้างล่างก็มีกระถางไอ้นี่นะคะ ด้วยความที่ เราเป็นแม่ค้าแล้วเราก็จะขายของราคาไม่แพงนะคะป้านาก็จะมีหนังสือพิมพ์พวกนี้นะคะ อันนี้เป็นหนังสือพิมพ์ที่ เราไปบ้านมานะคะ หลานๆเขาก็เอาลองผลไม้ลองของกินมาให้เรานะคะ แล้วก็ลองต้นกระบองเพชรนะคะ ต้นแคคตัสนะคะ ที่เราให้เขาทำนะคะ ให้เขาทำแล้วเราก็จะเอามาจำหน่ายนะคะ เพราะว่าบ้านที่ต่างจังหวัดเนี่ยก็จะมีพื้นที่ในการดูแลและการเลี้ยงมากกว่าที่อยู่ปัจจุบันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนังสือพิมพ์นะคะ ก็ป้านาชีวิตที่เป็นแม่ค้าก็ได้เกิดการเรียนรู้มากมายนะคะ กระดาษพวกนี้นะคะ ถ้าเป็นสมัยก่อนเราก็ขยำทิ้งถังขยะนะคะ อันนี้ป้านาก็เก็บมารีดออกนะคะ รีดออกนะคะ แล้วก็พับให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้พับไว้นะคะ พับไว้แล้วเดี๋ยวเราก็เก็บไว้นะคะ แล้วก็เอาไว้ห่อต้นไม้ที่เอามารองก้นกระถางนะคะ กระดาษพวกนี้ยังดีอยู่นะคะ เราสามารถใช้รองได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตะกร้านะคะ ตะกร้าขายของของป้านานะคะ เวลาในตะกร้าขายของก็จะมีอุปกรณ์ครบเลยนะคะ มีสติกเกอร์นะคะ แล้วก็มีปากกาเขียนนะคะ เพราะว่าเราต้องเขียนตามกติกานะคะ สติกเกอร์ก็มีปากกาก็มีนะคะ ก็เตรียมให้พร้อมนะคะ อยู่ในตะกร้าเดียวกันนะคะ แล้วก็มีถุงนะคะ ถุงที่ห่อกระถางนะคะ กระถางที่ป้านาขายนะคะ จะมี2ขนาดนะคะ คือขนาด 8 นิ้วนะคะ กับขนาด 6 นิ้วนะคะ ถ้าเป็นกระถาง 5 นิ้ว 5 นิ้วครึ่ง เราก็จะใช้ถุง 6 นิ้วหมดเลยนะคะ ถุงนี้นะคะ กรรมการ ของร้านค้าพอเพียงเขาก็กำหนดว่าให้เราต้องใช้ถุงรักโลกย่อยสลายได้ด้วยนะคะ ถุงหิ้วรักโลกนะคะ ย่อยสลายได้นะคะ ถุงธรรมดาเขาไม่ให้นะคะ ก็ในตะกร้านี้นะคะ ก็จะมีอุปกรณ์แม่ค้าเลยนะคะ มียางนะคะ มียางมัดก้นกระถางนะคะ มีกรรไกรนะคะ ไว้ตัดแต่งกิ่งต้นไม้นะคะ แล้วก็มีทุกอย่างครบเลยนะคะ เวลากลางคืนมาห่อต้นไม้เนี่ยนะคะ ก็ถือตะกร้ามาใบเดียวนะคะ ได้ครบเลยนะคะ ส่วนหนังสือพิมพ์อันนี้เพิ่งกลับบ้านมานะคะ แล้วก็เพิ่งได้ของมา ก็เลยยังพับเก็บไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวก็จะพับเก็บให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากพับเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เดี๋ยวป้านาก็จะม้วนนะคะ ม้วนเสร็จแล้วก็จะเอายางมัดไว้นะคะ ก็จะทำให้เรียบร้อยเลยนะคะ เพราะถ้าเราไม่ม้วนเก็บให้เรียบร้อย บ้านเรามีแมวนะคะ แมว เดี๋ยวแมวจะมาฝากถ่ายเอาไว้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวเอาไว้จะมาแชร์ประสบการณ์ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ